อ๋อ สลามแบบที่คราวที่แล้ว
ใช่ มันบ่นว่าอยากได้กัน
มาแล้ว
Pop it Care Bear
แบบใหม่ Care Bear Pop It ไฟฟ้า เจอแล้ว ปากกาลบได้นี่แหละแบบนี้แหละ
อันนี้ของผู้ชาย
สวัสดีค่ะดีไซ
ค่ะ
น์วันนี้ดีไซน์มาทำอะไรคะ
มาซื้อของไปขายเก็บเงินซื้อครีม
ซื้อของไปขายเก็บเงินซื้อครีม ครีมอะไรคะ
ครีมออซัมครีมกันแดด
ครีมกันแดดออซัมอ๋อ ของพี่อุงเอิงใช่ไหม โอเค EP นี้ EP 2 นะทุกคน มาเป็นกำลังใจให้ดีไซน์หาของไปขายกันนะ ไปเราไปดูกันว่าจะมีอะไรไหมนะปะ
ไปขายแบบไปดูก่อนมันจะขายออก
เหรอ อันนี้นะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ดีไซน์ลองดูไหมเนี่ย มีพวกนี้ด้วยนะ มียางมัดผม มีอะไรอย่างเงี้ย เอาไปขายอ่ะ ไหนอันนี้เหรอ <laughs> อันนี้มีเห็ดแบบนี้ น่ารัก สีพาสเทลด้วยดีไซน์ มีเยอะอะมันมีหลายแบบมากต้องลองดูก่อน มันเยอะมาก มีไหมอันไหนน่าสนใจไหม กิฟแม่ดูกิฟแม่กิฟก็มีนะ กิฟก็มีเยอะ อันนี้อะไรเอ่ยสีชมพูอ่ะออกกำไล อันนี้ยางมัดผม กิฟอยู่ฝั่งโน้นลูก
แต่มันเป็นแพ็คนะ
ใช่ ลองดูก่อนไง อันนี้ยางมัดผม กิฟอยู่นี่ลูก นี่ เยอะมาก เยอะจนแบบว่าเลือกไม่ถูก อุ้ยมันเยอะสุดๆ ฝั่งนี้ก็มี เยอะมากเลย เนี่ยเยอะสุดๆเลย เลือกไม่ถูกเลย
ผมไปหาเบอร์ใหญ่สีน้ำเงินก่อน เวลามัดรวบอ่ะต้องใช้เบอร์ใหญ่
โอเค นี่ น่ารัก เนี่ย ก็มันมีลูกบอลอยู่ในนี้ดีไซน์ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ ลูกบอลมันก็จะลงมาตรงนี้ เหมือนเอาไว้ไปใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรว่าจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> มีอะไรมาใหม่ไหม อันนี้เป็นแบบนี้ดีไซน์มาริโอ Pop It ไฟฟ้ามาริโอ นี่ไงอันเนี้ยสมัยแต่ก่อนอะ เหรอ ของใหม่ไม่ค่อยมีอะไร น่าจะมาใหม่ ไหนคะ เจอไหนคะ
ที่จริงเอาแบบนี้ไปก็ได้
อะไรอันเนี้ย
สลามน้ำ
อ๋อ แต่ถ้าเราทำเองมันจะนี่กว่าไง อันนี้แบบกี่บาทอะ
ไม่รู้
ถ้าเราทำเองมันจะมีหลากหลายสีกว่า
185 185
อันนี้มันมีแค่4สีอ่ะ อ๋อสลามแบบที่คราวที่แล้ว
ใช่ มันบ่นว่าอยากได้กัน
มาแล้ว ตอนนั้นมันหมดใช่ไหมอึ๊บ นี่ไงที่มันเป็นแบบนี้สองสีแบบนี้ เอาไหมล่ะ แต่ว่ามันต้องแพงนะอันเนี้ยเพราะว่าเนี่ย มันอันใหญ่ ถ้าจะเอาก็เอาแล้วเราก็ทำแบบอันเล็กด้วย
ขายอันละเท่าไหร่
ขายอันละ มันมี6 อันอ่ะ อันละ30อ่ะดูสิดินเบาอยู่ไหนลูกดินเบา เฮ้ยนี่อะไรคะดีไซน์
คิดสั้น
พลาสติกคิตตันแล้วก็นี่
Pop it Care Bear
แบบใหม่ Care Bear Pop It ไฟฟ้า
นี่แม่นี่เป็นสีแบบเนี้ย
เหรอ สีแบบหลายสีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เออใช่ อันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะปู
นี่อวกาศ
อันนี้อะไร อะไรนะไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เฮ้ยแล้วก็มีนี่ไดโนเสาร์คิตตี
ไม่ใช่ปูอันนี้กระต่าย
้ ฮะอ๋อกระต่ายเหรอ
อันนี้กระต่ายดีกวาง
นี่ไง อ้าวเหรอทำไมแม่มองเป็นปู แล้วก็อันนี้ก็ไดโนเสาร์
อันนี้คิตตี้
คิตตี้ก็น่ารักแล้วก็มีแบบนี้ ไม่มีเยอะมากเลยนะดีไซน์เนาะ
ใช่
จริงๆมันไม่ใช่ Care Bear นะดีไซน์มันเป็นหมีธรรมดา แต่แม่ว่าคิตตี้น่ารัก
จริง มีลายตรงกลุ่มกลุ่ม
ไปพอละ เพราะว่าดีไซน์มี2 อันแล้วไง
เฮ้ยแม่
อะไร มันคืออะไรเลโก้
ใช่
โอ้แม่หรอกตั้งโต๊ะเฉยๆ
ให้ต่อ
ไปดูอะไรนะ เครื่องเขียน มีไหมคะดีไซน์ ดีไซน์มาหาปากกาลบได้ไปขายให้เพื่อนนะคะทุกคน หรือไม่ก็แบบเป็นปากกาอะไรที่น่ารักน่ารักก็ได้นะดีไซน์เนาะ แต่ถ้าเป็นปากกาลบได้มันก็จะดีมากไง เหมือนจะไม่มีนะเดี๋ยวแม่ช่วยดูก่อน เจอแล้วเหรอ
อันที่น่ารักน่ารักอ่ะ
เอ้าก็คิดว่าเจอปากกาลบได้ เจอปากกาอะไร
เนี่ย
ปากกาน่ารักน่ารัก อ๋อ
ได้
โอ้โห เดี๋ยวลองดูก่อน เจอแล้วปากกาลบได้นี่แหละแบบนี้แหละเนี่ย
อันนี้ของผู้ชาย เนี่ยของผู้ชาย
ใช่ มีหลายลายขายเป็นแพ็ค อันนี้ไม่ใช่นะมีแค่แถวตรงนั้นแหละ5 ลายใช่ป่ะ5 แถว พวกนี้ไม่ใช่
ซื้อ3 ชิ้นขึ้นไปฟรี
<laughs> ใช่ที่ไหนล่ะคือถ้าหนูจะปากกาลบได้ก็คือจะเป็นแบบนี้แหละ ไม่งั้นก็คือเป็นปากกาธรรมดาพวกนี้ เยอะมากปากกาธรรมดานะทุกคน ลายเยอะมากอะเลือกก่อน
แม่แค่55 สี
อันนี้ดีไซน์บอกว่าดีไซน์ต้องใช้สีชอล์กนะคะทุกคนวิชาศิลปะเหรอลูก อ๋อ คุณครูใช้แบบนี้เหรอคะ
ใช่
จริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งตรงโน้นนะลูกสีชอล์กอะเนี่ย แต่ถ้าคุณครูใช้แบบนั้นหนูก็แบบนั้นก็ได้ สีมันอาจจะเข้มสวยกว่ากันหรือเปล่า มี36สีกับ50สี
155กับ130
ก็ไม่รู้แล้วแต่หนูเลยเลือกเลย มันก็ต่างกันไม่เยอะมาก36ก็พอแล้วแม่ว่า50มันก็มาสีมันก็ใกล้เคียงกันอะ ไม่รู้แล้วแต่ค่ะ ต่างกันแค่หลัก10กว่าบาทเอาไปเถอะ ไม่งั้นจะเอาอันนี้ก็เอาไปเลยเนี่ยลูก ต่างกัน20 บาท ต่าง20 บาทเองเอาไปเลยไป ครบยัง ไปลาโต้มีไฟ มีหลายสีอยู่นะดีไซน์ มีไฟด้วย35 บาทเอาไหม โอเคไป ดีไซน์บอกว่ามีลาโต้แบบใหม่อะเล่นง่ายเป็นแบบไหนอะดีไซน์ อันนี้ก็แบบเก่า
เอามาให้ดูเล่นง่ายมาก
อันนี้อะไรอะ สกุชชี่เหรอ
เพื่อนเอามาขาย
เพื่อนมาขาย
เนี่ย
กี่บาท
10 บาท
ฮะ ทำไมถูกจัง
10 บาท
ซื้อเลย10 บาทอะ เอากำไรที่ขายของได้ซื้อเลยมาให้แม่ดูโอเคไหมโอเคไหมโอเคไป อันนี้ซื้อเสร็จแล้วไหนดีไซน์มีอะไรบ้างคะ
ชู
<laughs> มีกระดาษทิชชู่แล้วมีอะไรอีก
สีชอ
มีสีโอเค
มีแมส
มีแมสมาทีไรซื้อทุกทีเลยเนาะแมสเนี่ยแล้วก็อันนี้
ปากกาลบได้
ปากกาลบได้ซื้อไปขายให้เพื่อนนะแล้วก็มีอะไรอีก
สลาม
สลามแบบนี้นะทุกคนนี่เลย
สีนี้สวยสุด
เฮ้ยดีไซน์เราลืมซื้อกาวใส ไปทำสลามอะใช่ไหม ขาดกาวใสใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อบ้านเราก็ได้ โอเคนี่นะวันนี้ก็ดีไซน์ก็มาหาซื้อของไปขายให้เพื่อนนะทุกคนก็ได้มาตามนี้นะเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำสลามกันอีกเนาะ
ใช่
ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปกันนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ล่มสวย